สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับเข้าอยู่กับพ่อแต้มนะครับผมมาตามตัวเลขแนวทาง
ครับผม
งวดวันที่ 16 สิงหาคม พศ 2566 พี่น้องนะครับผมบ่เป็นการเสียเวลานะครับผมเข้าสิไปเบิงไปชมไปฟังตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มน้องกันเลยนะครับเมื่อนี้ก็มากับทีมงานนะครับผมมดมัด
ครับ
Channel นะครับแล้วก็
เพิ่นเอาหนาเพิ่นไทยหนา
มด Channel ดอลลาร์ Channel นะครับสายฟ้าเดือนตะกาวนะครับผม
ไทยไป
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางนะครับเดี๋ยว
ติดตามสายฟ้าไหมนะครับ
ครับผมไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของพ่อแต้มน้องกันเลยนะครับผม
ครับผมครับ อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคร
คัรับคุณพ่อครับสวัสดีครับผม
บ ค่ะ
ครับผมครับผมครับผม
พ่อแต้ม มาตาม
สวัสดีคุณพ่อครับผมสวัสดี
ครับครับ
ต่อแนวทางสวัสดีค่ะ
ครับ
มือนี่
ครับผม
ล่างบ่ครับ
ค่ะ
บน
บน บนอย่างเดียว
เอามาเบิ่งก่อนก็ได้
ครับผม
ค่ะ ไป
เบิ่งสูตรเบิ่งตำรามันก่อน
จูดเข้าไป
เจ้านั่นแหละสายฟ้า
อ๋อ
โอ้
เข้ามาแล้ว10 งวด
ไปอิ่มเนี่ย
สูตรนี้นะพ่อนะ
งวดนี้ งวดที่ 11
เอาลงไปแล้วก็
ครับ
ซุ่ม
เห็นปะ
เป็ดมันเอามือปวมๆเออ
เมื่อกี้นี่ก็เอาตัวพี่ก็ได้03
ครับ
72
ครับ
ก็มา72อีก
ครับ
05
ครับ
ครับ
30 ล่าสุด
ครับ
แดะ
53งวดนี้เขาเดินต่อบ่
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้นะครับ
แม่น
1 กับ 3 9 กับ 4 นะพ่อเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกงวด
แต่ว่ามีน้ำมันอยู่
ค่ะ
ครับ
อันลงซ้ำนี่นะมันจะเต็มหน้ากระดาษ
บู
ค่ะ
ครับ
ครับ
หน้ากระดาษมา
งวดนี้เดี๋ยวมาตามต่อว่าจะเดินอีกหรือเปล่านะครับผม
ครับผม กระดาษเข้าอยู่ใจครับผมกระดาษมาเลยครับผม
เอารถเนาะ
ครับ
เอาเลย
ครับผม
ผมเอาเลยครับ
ครับเอาเลยครับ
เอาเลยบ่ต้องรอหลายอย่าห่างนะครับผม
เนี่ย
ครับผม
คุณพ่อเขียนให้เลย
ไม่ต้องโอ
นะครับ นี่ครับคุณพ่อ
เดี๋ยวมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขไปพร้อมๆกันนะครับบนอย่างเดียวนะครับพ่อแต้มเนาะจักชุดครับผม
บนอย่างเดียว 4 ชุด
หมุนหมุน
สี่ชุดตรงๆไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
ครับผม
เอาไปข้างซ้าย
สำหรับ FC ท่านใดที่ชื่นชอบเลขหน่อยคู่นะครับผมแล้วก็ตรงๆบ่ต้องกลับงบหน่อยนะครับผมคลิปนี้ห้ามพลาดนะครับบนอย่างเดียวพ่อแต้มครับผม4ชุดตรงๆไม่ต้องกลับนะครับสีมีตัวเลขตัวใดเนี่ยเดี๋ยวติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ
เอาไปเอาไป ครับ
FC ที่เขามารับชมคลิปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามเป็นกำลังใจทีมงานของเฮานะครับผมตามหาตัวเลขเด็ดๆดีๆมาฝากท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับผม
คลิปนี้ก็บ่เดือดสกาวก็สิบ่หลายเด้อก็ให้แอดมินมอนมัด Channel เป็นคนบอกกันแล้วกันนะคะเนาะ บอกเสียงเดียวดีกว่านะครับเพราะว่า
ครับเดี๋ยวมันสิเสียงกันนั่นวะ
ไปหลายทีแล้วมันเริ่มลอยเลยดิ
<laughs>
เบิดสัญญาณจุนเลยดิ
ไปมาไล่มองแล้วบ่
เมื่อนี้
ค่ะ
ก็ไปมาเดินทางไกลครับผมคุณพ่อไปป้ายแรกกับกุดแฮครับผม
โอ้เดินสาย ติดตามเฮาเลยเด้อเบิ่งคลิปเฮาเด้อไปจน
ไปจนลอย
ฝากกอง ไปจน
บกองมัน
โอ้แสดง
เมื่อย
ไหนล่ะ
ว่าเดินทางไกลตั้งหลายกิโลตัวนี้
ครับ
แม่นค่ะ
ภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำโย่ <laughs> เห็นเพลงเขากำลังดังช่วงนี้
FC เพิ่นมักอยู่เด้มื้อหันไปหาสาวแหล่
<laughs>
แอดมินมนมัด Channel เพิ่นก็ สาวแหล่คนงามเพิ่นว่าอันนี้ก็พ่อแต้มพารวย
สาวแหลปะนะ ครับ ผู้ใดอยากได้เลขเล่าเด็ดๆแม่นๆนะครับผมเข้าไปติดตามรับชมได้ที่ช่องพ่อแต้มพารวยนะครับคุณพ่อ
ครับผม
แม่นครับ
ครับ ลงให้ทุกวันนะครับผมวันที่ลาวออกนะครับมีวันไหนจันทร์พุธศุกร์ด้วยเนาะ
ครับ
ครับผม
เอาให้16ไหมเรียกวิ่ง
ครับ
ค่ะ
มานำกัน
มานำกันติโอ้
เล่าบ่พ่อ
แม่น
ให้วิ่ง16มันมานำกัน นะครับผู้ใดอยากได้เลขวิ่งเลขติดแม่นๆนะครับผมสำหรับลาวพัฒนานะครับ
อิหยังนะ ได้หยังนั่นน่ะ
เข้าไปติดตามรับชมได้ครับที่ช่อง YouTube นะครับพ่อแต้มพารวยนะครับผม
มันกลับบ่ได้อ่ะ
ลงคลิปให้ทุกวันนะครับสำหรับสาวลาวนะครับลาวพัฒนา แต่ตอนนี้เข้ามาเอาไทยกันก่อนนะครับผมรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่16สิงหาคม2566นะครับผมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นชื่นชอบก็ตามบ่มักกะผ่านนะครับผม
บนอย่างเดียวเนาะ
เขาเรื่องงวดนี้เขาคือเอาล่ะเบิ่งแล้ว
วันนี้เข้า
มั่นใจเนาะพ่อ
มั่นใจมั่นใจ
มาแล้ว6งวดซ้อนงวด
ครับ
10 งวดแล้ว
นี้งวดที่ 7 10งวดซ้อนงวดนี้
10งวด ครับ
แม่น
งวดที่7
เพิ่นอันนี้คือให้เบิ่งสถิติคร่าวๆคันเขียนหลายมันสิเต็มแม่น
เมื่อกี้จะบอก โอ้ค่ะ
คันเขียนหลายมันสิเต็มหน้ากระดาษ
ค่ะ
บนครับผม4คู่ตรงๆไม่ต้องกลับงบน้อยคลิปนี้ห้ามพลาดนะครับผม ตัวเลขอะ1กับ3นี่ น่าจะเป็นหลัก10นะครับผม9กับ4เป็นหลักหน่วยนะครับ จับคู่3 9ครับ3 4ครับ1 9แล้วก็1 4ครับผม พี่สายฟ้าตบมือนะ
เตียง
เอา
เอา43เนี่ยเลขเพิ่นเด้ 43เนี่ย
บอก
มันว่าได้งัวเนาะ งัวสามตัว
3 4
3 4เลย
เอ้ามันก็จะคักแต่ละมัน พอแต้มเน้นติดหนึ่งนะ
ค่ะ
ที่แรกว่าเน้น3กับ1โอ้ 3 3 9กับ1
ครับ
9
ครับ
ค่ะ
เพราะหนึ่งมันจะมาแห้งนะครับ
ได้อยู่ครับ19เม็ดเดียว
19กับ14
ติด 1 นะครับคุณพ่อ
ชอบหนึ่ง
ติดหนึ่ง
ติด1
จัดเลยงานนี้
เออ ห่วย
ไปเฮ็ดอิหยังกันบ่หลับบ่นอนสายฟ้า
โอ้เดินทางไกลกินข้าวอิ่มมันก็สิหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนครับคุณพ่อครับ
โอ้ยเดินทางไกลก็เดินกลางเว้นเด้อบ่เดินกลางคืนเนาะ
ก็ขึ้นก็เดินอยู่เฮ้ย
สายฟ้า
<laughs>
เดินอยู่ขึ้นถึงแห่งเดินดี
อืม
อย่าว่า
จนจ้อยจนเลี้ยงอยู่สูง
จอบแท่งไว้
แปดมือครั้งไป
จอบแท่งไว้ให้โล่ดิ
ฝนตก
โอ้แสดงว่าบ่ได้ออกไปไสแล้วฝนตกออกเฮียนบ่ได้เนาะ
เว้ย 8มือเต็มๆครับ
มันเป็นน้ำฝนเนี่ยนะ
โอ้ตกหลายมือคักเนาะ
เนาะ
ตกอาทิตย์กว่าเนาะตากผ้าอยู่4-5มื้อจังสิแห้งมันมีที่ไหน
โอ้หลักร้อย
ค่ะ
หลักร้อยงวดก่อนมันได้3 4 6
ครับ
ค่ะ
เขาที่สี่
เข้าที่4
ครับ งวดนี้ได้อะไรครับผม งวดนี้ได้8ได้9ได้ 0 เอาบ่ได้
หนึ่งมั้งหนึ่ง
1 บวก 2
1 8 9 1
โอ้ โอ้
ครับผม
หลายเจ้าแล้วนะที่มา891 ถือว่าเลขชนกันหลายสำนักงวดนี้มีเปอร์เซ็นต์แตก
ชนกันหลายได้นี่ ครับผม
หลักร้อย FC ไปจับแซว
สามโต
ครับเอา
119
โลโก้เด้อครับคุณพ่อโลโก้หน่อยครับผม
ก็จะสิแอบอ้างซื้อเลขเขาดิ
แมน
โอ้ยปล่อยไปกระโดดละจุดนี้
เดี๋ยวรอชมสักครู่นะครับผมเดี๋ยวจะกลับตัวเลขให้เบิ่งนะครับผมตอนนี้มันกลับหัวกลับหางอยู่นะครับ FC หลายท่านอาจจะมองบ่ชัดนะครับ
แต่ ห่วยมาหลายหาว
มันคือหาวเลงเลยอยู่ข้างหลังเนี่ย
คนสามหาวคนสี่หาวตัวนี้
ครับผม
เอาให้มัน
ครับแคปหน้าจอไว้ครับผม
เอานะครับ
เดี๋ยวให้บอก
เอา
คิดนั่นล่ะ
เดี๋ยวหมดมัดเบ้าให้ก็ได้นะครับเอาเดี๋ยวเอามาเบิ่งตัวเลขน้ำกันนะครับ
เห็นมา
สรุปครับผมสรุปนะครับชุดบนตรงๆนะครับผมบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะครับผมของพ่อแต้มประจำงวดวันที่16สิงหาคม2566นะครับผม4ชุดบนตรงๆไม่ต้องกลับนะครับผมบนหลักร้อยฟันที่8
ได้อยู่ได้อยู่
9 1นะครับงวดที่ผ่านมาให้3ให้4แล้วก็6ครับผมเข้าที่4นะครับผมสำหรับหลักร้อยนะครับ งวดนี้ครับผมให้8ให้9ให้1ครับผมจับนะครับหลัก10 1กับ3นะครับหลักหน่วย9กับ4ฟัน4คู่ตรงๆนะครับผมมี3 9 3 4 1 9 1 4เพราะแต่มักหลักหนึ่งนะครับผมกะฟันที่1 9กับ1 4นะครับผมตัวเลขตามนี้แคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางชอบก็ตามบ่ชอบก็ผ่านไปก่อนเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาสำหรับคลิปนี้นะครับทีมงานของเราก็มีตัวเลขมาฝาก FC เพียงเท่านี้นะครับผมชอบก็ตามบ่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับผมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอให้ FC ทุกท่าน โชคโชคมันมันเฮงเฮงรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับผม ครับสำหรับที่นี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีคร
อ่ะขอบคุณเยอะ
ครับขอบคุณพ่อแต้ม
ับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ขอบคุณครับผม
อยู่ว่า
ครับผมครับผมครับผมเอา
ขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับ
สุขๆกันมันเด้อ
อ้า
ครับ
FC
ว
ผม
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ